สอนรับของฟรี limited ซึ่งจะเป็นของฟรีชิ้นนี้เลย7,500 ชิ้น ซึ่งก่อนที่ไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะทุกคนซึ่งเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรับฟังกันเลย ก่อนได้เลยเนี่ยให้ทุกคนเข้าแบบนี้มาก่อนเลยนะจ๊ะทุกคนและทุกคนเนี่ยก็จะเห็น obby มากมายเลยนะทุกคน ซึ่งให้ทุกคนทำการมองหาประตู อันนี้ทุกคนที่มันชื่อว่าคลิปป๊อปนะทุกคน ซึ่งมันจะอยู่แต่ละด่านนะทุกคน ซึ่งให้ทุกคนทำการมองหาได้เลยว่ามันอยู่ด่านไหนนะทุกคน มันจะมีแบบลำโพงตั้งมาอยู่ตรงหน้าประตูเลยนะทุกคน แล้วก็จะมีเปียโนร้องเพลงแล้วก็ใส่แว่นอยู่นะทุกคน ซึ่งมันก็จะเขียนว่าคลิปป๊อปแล้วก็ new event นะทุกคนข้างบนนะทุกคน ซึ่งถ้าทุกคนอยากเจออะไรให้ทุกคนทำการเข้าไปได้เลยนะทุกคนและให้ทุกคนทำการมากดคุยกับคนนี้นะทุกคน คนนี้เลย ซึ่งพอทุกคนเนี่ยกดคุยเสร็จแล้วเนี่ยเขาเนี่ยก็จะบอก quest ของเรานะทุกคน ซึ่ง quest ของเรานั่นก็คือเก็บโน้ตเพลงให้ครบ50อันนะทุกคน ซึ่งโน้ตเพลงมันก็จะหน้าตาอย่างนี้เลยนะทุกคน ซึ่งบางด่านเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสีไปบ้างนะทุกคน แต่ให้ทุกคนทำการเก็บให้ครบทุกอันนี้นะทุกคน ซึ่งอย่างเช่นอันนี้นะทุกคนมันจะเป็นสีเขียวนะทุกคน ซึ่งตอนที่แบบว่าเราเก็บโน้ตเพลงอันแรกๆเนี่ยคือมันเป็นสีชมพูใช่ไหมทุกคน แต่นี่มันเขาเปลี่ยนสีแล้วทุกคน ซึ่งนี่ก็จะเป็นสีชมพูนะทุกคน ซึ่งให้ทุกคนทำการเก็บแบบนี้ไปได้เรื่อยๆจนกว่าจะครบ 50 อันนะทุกคน ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถไปเช็คตรงนี้ได้เลยนะว่าตอนนี้เราเนี่ยเก็บไปกี่อันเลยนะทุกคน ซึ่งถ้าสมมติว่าทุกคนเนี่ยเก็บไม่ครบ50 อันนะแต่ว่าให้อดก่อนเนี่ย ให้ทุกคนทำการเข้าประตูใหม่แล้วก็ไปเก็บ rope นะทุกคนซึ่งถ้าสมมติว่าทุกคนเนี่ยเก็บครบ50 อันเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยกดตรงนี้ และให้ทุกคนเนี่ยทำการกดเข้าเล่นได้เลยนะทุกคน พอทุกคนเนี่ยกดเข้าเล่นเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยมากดรับของฟรีได้เลยนะทุกคนโดยการกดตรงนี้ ก็สีก็ต้องขอลาไปก่อนติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย